สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครู soisuda saensaeng ค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ กับการบวกจำนวนที่มีผลลัพธ์ไม่เกิน หนึ่งแสนนะคะ สำหรับการบวกจำนวนนับที่มีผลลัพธ์ไม่เกิน หนึ่งแสน วันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนมาเล่นเกมกันค่ะ คุณครูจะมีตารางแบบนี้นะคะ ในแนวนอนมีตารางอยู่ทั้งหมด สาม ช่อง ในแนวตั้งก็มี สาม ช่องนะคะ มีตัวเลขมาให้ค่ะ สี่ สาม แปด เก้า ห้า หนึ่ง สอง เจ็ด แล้วก็ หก ค่ะ เรามาดูกันสิคะว่าในตารางเนี้ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไงค่ะ ในแถวที่หนึ่งนะคะ นักเรียนเอามาบวกกันค่ะ แนวนอน สี่ บวก สาม บวก แปด มีค่าเท่ากับ สิบห้า แถวที่สองนะคะ แนวนอนที่สอง เก้า บวก ห้า บวก หนึ่ง เท่ากับ สิบห้า แนวนอนที่สามค่ะ สอง บวก เจ็ด บวก หก เท่ากับ สิบห้า ในแนวนอนทั้งสามแถวนี้นะคะ มีค่าเท่ากับ สิบห้า เท่ากันหมดนะคะ ต่อไปในแนวตั้งค่ะ แนวตั้งที่หนึ่ง สี่ บวก เก้า บวก สอง เท่ากับ สิบห้า แนวตั้งที่สองค่ะ สาม บวก ห้า บวก เจ็ด เท่ากับ สิบห้า แนวตั้งที่สามค่ะ แปด บวก หนึ่ง บวก หก เท่ากับ สิบห้า นักเรียนดูนะคะ ทั้งในแนวตั้งและแนวนอนมีค่าเท่ากับ สิบห้า เท่ากันหมดนะคะ ต่อไปเรามาดูในแนวทะแยงกันค่ะ จากบนซ้ายมาหาล่างขวานะคะ สี่ บวก ห้า บวก หก มีค่าเท่ากับ สิบห้า อีกฝั่งหนึ่งค่ะ แนวทะแยงจากบนขวาไปล่างซ้ายนะคะ แปด บวก ห้า บวก สอง เท่ากับ สิบห้า นักเรียนดูนะคะ ความสัมพันธ์ของตารางนี้นะคะ ในแนวนอนบวกกันได้เท่ากับ สิบห้า ในแนวตั้งบวกกันก็ได้เท่ากับ สิบห้า เส้นทะแยงทั้งสองฝั่งบวกกันแล้วเท่ากับ สิบห้า ตารางนี้เขาเรียกว่าจัตุรัสกลนะคะ เรายังอยู่กันที่ตารางเดิมนะคะ แต่รอบนี้คุณครูจะบวกจำนวนเข้าไปค่ะ จะบวกสิบเข้าไปในทุกๆช่องของตารางนะคะ ช่องที่หนึ่งค่ะ จะได้เท่ากับ สิบสี่ ต่อไปเป็น สิบสาม สิบแปด สิบเก้า สิบห้า สิบเอ็ด สิบสอง สิบเจ็ด และ สิบหก ค่ะ เรามาบวกกันนะคะ บวกเหมือนเดิมกับตารางที่แล้วค่ะ ในแนวนอน สิบสี่ บวก สิบสาม บวก สิบแปด มีค่าเท่ากับ สี่สิบห้า ค่ะ แนวนอนที่สอง อ่ะ แนวนอนที่สองเราไม่ต้องบวกแล้วนะคะ เรามาลองบวกกันในแนวตั้งค่ะ สิบสี่ บวก สิบเก้า บวก สิบสอง ค่ะ สิบสี่ บวก สิบเก้า บวก สิบสอง เท่ากับ สี่สิบห้า เห็นไหมคะ ในแนวนอนและในแนวตั้งมีค่าเท่ากันนะคะ คือ สี่สิบห้า ต่อไปเรามาดูเส้นทแยงค่ะ เส้นทแยง สิบสี่ บวก สิบห้า บวก สิบหก นะคะ มีค่าเท่ากับ สี่สิบห้า นักเรียนดูนะคะ แนวนอนบวกกันเท่ากับ สี่สิบห้า แนวตั้งบวกกันก็เท่ากับ สี่สิบห้า และเส้นทแยงบวกกันเท่ากับ สี่สิบห้า แบบนี้เขาเรียกว่าผลบวกกลนะคะ ในทุกๆแนวจะมีผลบวกเท่ากันทั้งตารางนะคะ เรามาลองหาตัวเลขที่หายไปในช่องตารางกันค่ะ คุณครูมีตัวเลขมาให้นะคะ แถวที่หนึ่งมี ยี่สิบสี่ สาม แปด แถวที่สองมี เก้า มีช่องว่างแล้วก็ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ส่วนแถวที่สามมี สอง มี ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ หก ค่ะ เราต้องการตัวเลขมาใส่ในช่องสีเหลืองนี้นะคะ เราไปดูวิธีการหาคำตอบกันค่ะ บวกในแนวนอนค่ะ แถวที่หนึ่งมีจำนวนเต็มทั้งสามช่องนะคะ บวกในแนวนอน ยี่สิบสี่ บวก สาม บวก แปด เท่ากับ สามสิบห้า ค่ะ ในแนวตั้งค่ะ ยี่สิบสี่ บวก เก้า บวก สอง เท่ากับ สามสิบห้า เพราะฉะนั้น ช่องสีขาว เอ่ย สีเหลืองๆตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเส้นทแยง นั่นก็คือ ยี่สิบสี่ บวกกับช่องสีเหลืองนี้ แล้วก็บวกกับ หก ก็จะต้องมีค่าเท่ากับ สามสิบห้า เช่นเดียวกันค่ะ เราไปหาช่องสีเหลืองกันค่ะ วิธีการหาคำตอบในช่องสีเหลืองเมื่อกี้นะคะ ในแนวนอนเราได้คำตอบคือ สามสิบห้า ในแนวตั้งเราได้คำตอบเท่ากับ สามสิบห้า เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในแนวทแยงก็ได้คำตอบเท่ากับ สามสิบห้า นะคะ ในช่องสีเหลืองนี้เราจะหาคำตอบได้โดย เราเอาจำนวนที่ที่มีอยู่แล้วนะคะ มาบวกกันก่อน นั่นก็คือ ยี่สิบสี่ บวกหก ยี่สิบสี่ บวกหก มีค่าเท่ากับ สามสิบ ค่ะ สามสิบ บวกกับอะไรได้เท่ากับ สามสิบห้า นั่นก็คือ สามสิบ บวกกับ ห้า นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราได้คำตอบของช่องสีเหลืองแล้วนะคะ เมื่อเราหาคำตอบได้แล้วนะคะ ก็เอามาเติมลงในช่องสีเหลืองนี้เลยค่ะ นั่นก็คือเท่ากับ ห้า นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมฝึกทักษะนะคะ ให้นักเรียนลงมือทำใส่สมุดเลยค่ะ โจทย์คือจงเติมตัวเลขในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ในข้อที่หนึ่งนี้มีช่องว่างเหลืออยู่แค่หนึ่งช่องเท่านั้น เพราะฉะนั้นนักเรียนเขียนตารางนี้ลงในสมุดนะคะ แล้วหาคำตอบจากนั้นนำคำตอบที่ได้มาเขียนลงในช่องว่างสีเหลืองนี้ค่ะ ข้อที่สองค่ะ มีช่องว่างอยู่สองช่องด้วยกันนะคะ มีช่องที่มีตัวเลขครบทั้งสามจำนวนแล้ว นั่นก็คือช่องที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งนะคะ ในแนวนอน เพราะฉะนั้นนักเรียนนำแถวที่หนึ่งในแนวนอนมาบวกกัน แล้วก็จะสามารถหาคำตอบของสองช่องที่เหลือได้ค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ มีช่องว่างอยู่สองช่องเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีแถวที่มีจำนวนครบทั้งสามจำนวนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นขั้นตอนในการหานะคะ ง่ายๆเหมือนกันกับข้อที่แล้วเลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ มีช่องว่างเพิ่มมาอีกหนึ่งช่องนะคะ รวมแล้วเราจะมีช่องว่างอยู่ทั้งหมดสามช่องค่ะ แต่ก็ยังมีแถวที่มีจำนวนครบทั้งสามจำนวนอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องหาผลบวกของแถวที่มีจำนวนครบทั้งสามจำนวนก่อนนะคะ แล้วค่อยไปหาคำตอบเพื่อมาเติมลงในช่องสีเหลืองนี้ค่ะ ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายค่ะ มีช่องว่างทั้งหมดสามช่องนะคะ วิธีเดียวกันกับข้อที่สี่เลยค่ะ ในข้อนี้นะคะจำนวนที่มีครบทั้งสามช่องก็คือจำนวนในแนวทแยงนะคะ ในเส้นทแยงนั่นก็คือ ห้าสิบหก บวก สามสิบห้า บวก สิบสี่ ค่ะนำมาบวกกัน พอได้คำตอบแล้วก็ไปหาคำตอบในอีกสามช่องว่างที่เหลือนะคะ สำหรับเกมจัตุรัสกลวันนี้นะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำทั้งหมด ห้า ข้อ อย่าลืมนะคะ ตั้งใจทำ ตั้งใจฟังที่คุณครูสอนแล้วทำงานส่งคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครู soisuda ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ